W Familia. Los hermanos Bequilla, baby. Los líderes. Otro capítulo más.
You can get addicted to a certain kind of sadness, like resignation to the end, always the end. So when we found that we could not make sense, well, you said that we would still be friends, but I'll
แล้วเราต้องลงไปยืนตรงนั้นนะพี่ตรงหญ้านั้นน่ะ แล้วก็หวานแล้วก็
เอาแม่เอามา
ก็ไปสิคะจอย
อันนี้มันไกลมือเด็ก
มันไกลมือเด็ก
เดี๋ยวจะหวานก่อนแล้วนะ
นะครับ
หน่อยหน่อยหน่อย
ต้นหวานต้นหวานนะครับ
นั่นแหละเดี๋ยวจะพาไปนี่เขาต้องหวานตรงนั้นน่ะส่วนมาก
ไปดูทะเลสาบ
จอยนั่นน่ะ
ระวังระวังนะ
แล้วก็เดินไปตรงนั้นจอย
ลูกสาว
ต้นไปไหนลูกต้นไปไหนเนี่ยมาทำอะไรกันลูกพูดหน่อย ไหนบอกดิบอกพ่อดิมาทำอะไร นะครับโอ้โหวันนี้นะครับเสี่ยต้นจะพาเรามาเที่ยว เสี่ยต้นจะพาเรามาให้อาหารปลามีปลาอะไรบ้างต้น
ปลาดุกปลาดุกปลานิล
ต้นชอบกินปลาอะไร อ้าวตาลดูน้องด้วยลูก น้องมีนะยิ่งตัวใหญ่อยู่
โอ้ยตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ใหญ่เลยนะตรงนี้
I don't wanna live that way.
แม่กินลูกแม่กินลูกแม่เป็นปลาดุก ต้นไหนกินบ่อยมากลูกปลา ขอให้กินอาหารแมว น้องไม่ทำสาว น้องไม่อาหารปลาไหมครับ ไอ้แม่เดี๋ยวตกน้ำกีตาร์มันฟ้องเนี่ย ฟ้องไหมนะเป็นยุทธแต่ไม่น้ำไม่เป็นนี่จะบอกไม่จอย โอ้ยจอยจะตกน้ำ
ลูกลาวลูกญี่ปุ่น
อัพ
ลูกลาวลูกญี่ปุ่น
ลูกลาวแล้วก็ลูกญี่ปุ่น
โอ้โหมันลูกครึ่งนี่หว่า
โอ้โอ้เดี๋ยวโยนใส่ <laughs> กล้องเอาแม่กำสิลูกกำเอากำจากมือแม่
ก็น้องยังไม่บอก
เดี๋ยวโดนกล้อง
ย่า
วันนี้ไปปลา
ไปไหนคะ โอ้
ใครโยนใส่แม่ เนี่ย
ต้องหามุม
เกะกะเองอะเนาะ
เฮ้ยไอ้อ้วน พ่ออุ๋ยต้องหามุมลูก มีนะโยนสิลูกโยนมาลูกโยนโยนโยนเลยลูกโยนเลย
ใส่หัวพ่อไปเลยนะคะ โอ้เจอปลาตัวหนึ่งอยู่ ไปล้างมือก่อนนะ ล้าง
เออใช่
โอ้ มาช่วยถือถัง
หนึ่งสองสาม แม่หมดแรงแล้ว
มาเร็วเด็กๆ มาเร็วเด็กๆ ระวังลูกระวัง